สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นตะขอบังคับช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะคะ จะเป็นตะขอบังคับช้าง ความยาวก็ยี่สิบนิ้วนะคะ ด้ามเป็นกระดูก กระดูกแกะนะคะ กระดูกช้างแกะเป็นรูปสิบสองนักษัตริย์ ด้ามจับทำด้วยกระดูกช้างแกะนะคะ แกะเป็นรูปสิบสองปีนักษัตริย์ เป็นตะขอบังคับช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนครสวรรค์ เป็นกระดูกช้างแกะ สิบสอง ปีนักษัตริย์นะคะ ความยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์หลวงพ่อเดิม ท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้แล้วสนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ